ถ้าจะพูดถึงบุฟเฟ่ที่คุ้มที่สุดในชลบุรีอ่ะเรายกให้ร้านนี้เลยจริงๆ
เพราะ
ว่ามีทั้งซาชิมิซูชิทะเลดองต่างๆ
ทะเล
หอยนางรมย่างเนื้อและหมูสุดพรีเมียมและที่สำคัญนะคะ
ปิ้ง และ
รวมน้ำกับของหวานแล้วด้วยนี้เราอยู่ที่ร้านโอกามินะคะ
วัน
มี สอง ราคาค่ะเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่วันนี้เรามากิน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าไหนขอดูหน่อยซิมีอะไรให้ฉัน
ไหน
eat eat บ้างเริ่มกันที่หมวดหมู่ของทานเล่นกันก่อนเลยสายซาชิมิปลาดิบต้องกรี๊ดปลาให้เลือกกินหลายชนิดและที่สำคัญกินได้ไม่อั้นว่าพี่แบงค์
เริ่ม ใส่ มี บอกเลย
happy มากในกระเพาะนางตอนนี้อัดแน่นไปด้วยปลาแมวสั้นสดฉ่ำเนื้อหนา
อุ้ย
ในส่วนของซูชินั้นมีแบบ top อูนิด้วยอะมาในราคาบุฟเฟ่ต์อะไม่น่าเชื่อ
แล้ว
ซึ่งซูชิเขาก็มีให้เลือกกินหลายหน้าเลยนะคะซูชิเนื้อวากิวก็มีโอ้โหกุ้งช็อตน้องกุ้งตัวใหญ่มากก็จะเสิร์ฟแก้วมาในกุ้งแบบนี้เลยค่ะต่อไปนี้มิตรรักของดองระวังน้ำลายไหลนะหอยแครงดองก็มีปูไข่ทะเลก็มาไข่ก็คืออัดแน่นมาเต็มๆกระดองเลยกินกับข้าวสวยฟินมาก
ซูชิ โอ้ เขา ไข่ กิน
ยังไม่จบจ้ากุ้งดองมันดองก็มาด้วยอันนี้จะเป็นหอยนางรมสุราษฎร์นะคะ
อัน
ใส่เครื่องเคียงมาให้แล้วใครอยากกินแบบอินเตอร์ก็มีหอยนางรมเกาหลีด้วยนะน้องยำแซ่บจับมือกันมาเยอะมากส่วนของของทอดกรุบ
หรือ พวก ใน